กราบทักทายสบายดีจ้า เบิดสุผู้สุคนมื้อนี้เนาะ จากห่างหายบ่ได้ถ่ายคลิปบักหลายๆมื้อมื้อนี้สิมาถ่ายคลิปมื้อนี้ซื้อตำกุ้งสดมากิน เป็นร้านดังเพิ่นต่อแถวกันซื้อเป็นแถวอยู่พี่น้อง เบิ่งเป็นตาสิแซ่บข้อยก็บ่เคยซื้อมากินน่ะแบบ ลองซื้อมาซิมเบิ่ง มามาจ้ะ หิวข้าวแล้ว แล้วก็ซื้ออัน หัวใจไก่ไม้ละสิบบาท เห็นเพิ่นย่างหอมหวนๆอยู่มาเด้อเบิดสุผู้สุคนลงมือขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ อันเอาตะเกียบมาเพราะเป็นพิธีซื่อดอกแต่ว่าบ่ใส่มันบ่บ่แซ่บอืมผักก็บ่มีหยังหลายมีแต่ผักกระกระถินยอดกระถิน เห็นยอดกระถินเลยอยากกินป่นกบป่นกบบ้านเฮาน่ะป่นกบป่นปลาป่นปลากดป่นปลาเข็งป่นปลาเคิงอืมแซ่บเห็นอยู่บ่จ๊ะมาเด้อบ่สุผู้สุคนแซ่บๆนำกันบ่ได้เฮ็ดคลิปบักหลายมื้อเป็นหลายอาทิตย์อยู่เดะอืมแซ่บจ้ะแซ่บๆนำกันจ้าฝนก็ตกดีดีเฮ็ดงานก็ตำบิดว่าสิกรีดกระจกพี่น้องเอ้ยถ้ากรีดคันกรีดแล้วก็ย้านฝนตกลงมาใส่อีกเลยบ่กรีดตะกี้ว่ามื้อเช้านี้ว่าสิกรีดกระจกอืมปลาแดกเพิ่นนัวๆอืมก่อนสิเลิกงานฝนตกคิดย้านน้ำท่วมคันน้ำท่วมน่ะสิได้ย่างมาแต่ลาดพร้าวซอยหนึ่งมาฮอดหอพักตัวเองพู้นล่ะถ้าฝนตกแรงท่อระบายมันบ่ค่อยอันนี้น้ำมันก็ขังไว้ ไปยากมายาก ถ้ามันตก บะวางตกบะบะมือตกจังซี่ก็พอไหวอะ ตกคุมื้อคุมื้อหลายก็บ่ได้ ไปเฮ็ดงานบ่ได้ บ่เฮ็ดงานไกล อืม ทำมันแซ่บ ช่วงนี้ก็เห็ดช่วงหน้าเห็ดเห็ดกำลังออก เดี๋ยวจักมื้อสิมาถ่ายคลิปกินแกงเห็ด ให้พี่น้องเบิ่ง อืม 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 กุ้งพี่น้องตัวบักใหญ่ อ่ะ ตำกุ้งสด อืม กุ้งเป็นสดอยู่ เนื้อหวาน อืม ถ้าผู้ใดมัก หนูกับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อจะฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยหนูก็เพิ่งหัดเฮ็ด เฮ็ดคลิปมาลงนี่แหละ จ้ะ เดี๋ยวถ้ามีผู้ติดตามหลายๆ สิกลับมา หาเห็ดหาหน่อไม้ใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮาให้เบิ่ง เป็นสาว บ้านป่าบ้านดง เป็นสาวบ้านๆ ถึงมาหาใช้ชีวิตอยู่บ้านมาหากุจิรอ หวยจุจีหาเห็ดหาหน่อไม้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ให้ลุงป้า ลุงป้าลุงป้าลุงเบิ่ง ถ่ายแรกๆหนูก็อายอยู่เด้ อื ข้าวเหนียวห่อห้าบาทกินกับสิบ่เบิด กุ้ง เฮากินผู้เดียว ตรงอะถ้ากินกับหมู่ก็บ่ บ่ตรง กินผู้เดียว เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดอะ ข้าวเหนียวห่อห้าบาทซื้อมาสองห่อ ซื้อในร้านขายไก่ย่าง ฝนก็ตก